ไปก่อนเจ๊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 
เอาเอา
มันยังน่ะ
ยังไงเกิด
เจ้าเห็นบ่
อย่า ออกไป
ออกบ่
จะช่วยเร่งฮะ
ออกบ่
บ่
ไม่ยังน่ะ
เพิ่นว่านะบ่
เจ้าเห็นบ่
อีหยังน่ะ
เจ้าเห็นบ่อีก
ก็เห็นเส้นหยาด
อ่า
อันนี้มันเอาออกออกเลย
อ่า ออกได้
เอาแล้ว
ออกยัง
ออกบ่
ย่าง
เอาให้มันอ้วกเอา
เอาเอา โอ้เส้นยานเจ้านะน่ะ
อืม
จะไปจัดการเรามา
เราว่าถ่ายอยู่กันน้องหลอยบ่มาจักเทื่อเฮ้ย
ทำแล้วจังมาที่ค่อยนี่นะ เรายังถามเรา
โอ้ไปหาเนาะ
อืม
ถามก็ เดี๋ยวว่าจะเหิบมันถึงนะถามเบิ่งใหม่อีก เห็นถ่ายรูปส่งมาจักว่าอยู่แถวทางบ้านปากกล้วยทางแบกบ้านปากกล้วยไปจากกิ
คลินิชงเอ็มนั่นกัน
บ่มีสัญญาณเหรอ
ก็แชทถามมาซื่อนะเขียนถามมาซื่อนะ สัญญาณทางเมืองมีอยู่แล้วแถวนี้
ยาเจ็บหามเลย
จ้าเชื่อทุกเลย
มาฮอดใส่แล้ว
ว่าเราจะเปลี่ยนส่งให้ลูกนะ
จ้าเจ็บเลยเลยเฮ้ย อาเจ็บโดนเนี่ยจุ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 
ขาคอ
อยู่โอ้ย
มันใหญ่แล้วยังจะให้ขาคออยู่
จะเจ็บลงพอพอพอ
คันบ่กินอย่างอื่นบ่ค้าดอกเขานะ เย้ย
มีแต่เขาที่บ่เป็นหยัง
ลูกไอ้เกิ่งน้อยนี่
คำเฮ็ดคำใหญ่คือว่าแน่เขานี่
ตบโอนอะไรโดยโดยกันนะ นี่นะเพิ่ง อืม เจ้าตบโอน ตบกระโดดอยู่คอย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  คนอันจ้า เดิมตะลวนออดลงตะลวน มาเลยจ๋า หวัดชื่ออุ้ยตัวโดย
อืม
เลือจ้าเลือ
ช่างไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นที่เจ้าเห็นบ่เฮือนป่าจัง เจ้าแล่นมาไปทางนั้นแหละวะ
บ่
น่าจะเลย
อาเจะลัดไปทางไหนจัน
เจ้า มันช่วยหมดไงบ้า
ที่เพื่อนมามาป่าอยู่นี่นะเขากำลังนะ
อ๋อ เฮือนป่าพรวิไลนี่กำลังเคิง
แม่
แต่ปลาแดงจะจะบ่เห็นเนาะ
บอกเอาเลยไป
อืมแต่มันไปทางนั้น
ลัดมาหมู่นี่ลัดออกมาใส่หมู่บ้านชามดังนี่บอก
บอกเลย เขาก็ลัดไปทางนาทางนาในนานี่แหละ
เรารู้จักทางนั้นในนาเราเนี่ยนะ
เพราะเราเคยลัดมาอยู่ตะกี้ลัดมาในบ้านกลางลัดมา
อันนี้เขาแม่นเดี๋ยวนี้นี่เขาว่าข้ามบ่ได้อะ คันว่าเราหลัดไปทางนา แล้วเนี่ยเฮาบ่จัก
Kami lihat ini
เฮาบ่เคยไป
ตามห้วยเลย
ข้ามห้วยเราไว้กัน
แม่
เออข้ามห้วยข้ามไร่อยู่หรอวะเนาะ
นั่นละ
เออเนี่ยพ้นวิได้บ่ไปซื้อว่าข้ามบ่ได้พอเห็นคนไปอยู่
เนาะ
เฮาบ่จักเนาะไปเราเกี่ยวไปเกี่ยวมาเฮา
จากทางหาทางสิบเนี่ย
ทางเขา
มันมีครูนั่นเขาเห็นครู
ทางเขาไปกับสาวแก้วตะกี้เนี่ย
อืม
อ่า โอเคตัวได้
ไม่เอ่ย
เราบ่เคยมานี่เนาะ
อืม
บ่เคยมาเรือนจ้ะ
แต่หึงแล้ว
เออในทุกคนลัดมา เอาเสื้อผ้ามาให้หมู่บ้านตามหลังนี่ตะกี้ ตัดมาแต่บ้านกลาง ตัดมาใส่บ้านตามหลัง
มันเจ็ดหลังที่เจ้าว่าอะไรสามหลังเจ็ดหลัง
พวกหลังเขานับตะกี้เนาะ
อืม
จะได้เขาจะปลูกหมองใหม่
นี่นี่หาที่ครัวไปจังแหละถามไม่เกินหรือว่า
บ่ได้กลัวแล้วคำเก่าเลย
จำเก่าบ่
อ้าวยันว่าเขาได้ลูกได้เมียออกไปอีก
บ่ว่าง่ายๆว่า
ลัดบ่ได้อึดบ่ลัด
เขาบ่อยากเอ่อ
ทาง ผู้เขาบ่ได้อึด
อยู่นะมันอยู่ในแหละเขาบ่อยากอยู่เนาะ
แม่
อย่าเห็นน้อง
มันบ่ใกล้ทางมันบ่อยากขยายบ้านเด้
ตามอันมั้ง
ส่วนนาย
มีแต่พี่น้องเนาะ
เขาอยู่น้ำหันมันเป็นไร่เป็นนาเขาเจ้าได้เขาบอกเขาอยู่
อยู่เป็นอยู่ไหนอยู่นะ
คือไอ้เกิ่งนี่นะ
เรายังคานั้น ผมบอกคำผมเชื่อคนนี้
อืม
บ่ายโมงเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็บ่
เออคำคนแล้วสี่โมงคุณ
เราน่าจะไปงานตรงนั้นก่อนจะมายังไม่เห็นปะ
ว่า ในบางกะหลังบ่เห็นแล้ว ปกติวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นมาค่ำ
อืม
วันจันทร์วันอังคารแล้วเรา เราจะมารับลูกแล้ว
อืม ขันวันนั้นแหละพันชิพาวแน่
เออ วันนี้เรามาแล้ว
แม่นแม่นของเจ้าอยู่
มาค้ำมาเที่ยวไปนี่
แม่นแล้ว
จานบอก
ปับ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 
อืมคือมุกไรช็อต
เอาเอาเสือเลย
นี่ เป็นเหรอ
จะปวดรีเหรอ
ให้เชิญ
นังเลยเราต้องไปอังกบมเนาะ
นี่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 จะมีแล้วก็แกะก็แกะเลยสิไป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 เอาสิบ่ นี่ แสดงว่าน้ำหนาวไป
เธอเธอแน่นฮอนตอไหนจะละ ฮอนตอกันนี่อัน
แขวเล่มหนึ่งอยู่ถึง
อ๋อเราตาเราตาจะเร็ว
เอาก่อนนะก่อน
ไก่เก่าเจ้าได้ลูกหรือบอยเกิง
โอ้ยตัวนั้นปะ ทำแม่ตัวลายลายหันปะแหละมันหางทิ้งเลย นี่นะไปอัดหูมัน
ยังฮู้ยัง
อัดหูว่ามันไข่ฮะมันมันเบา
อ่า
ยันมากินเขาบอก
ยานมากินค่อยว่ามันกินกินแล้วแต่หึงเลยจนมันเบา
เออไปอัด
อันจนจนมันไปอัดอันนั้นแล้วก็
อัดไว้แต่มันบ่เข้าไป
มันบอกเขา มือหนึ่งมือหนึ่งมันหามือที่สองมันปะเลยแบบนี้
เรียบร้อย บ่ได้ใครครับ
ว่าอะไรช่าง
โอ้โห
เอาไปต้มเลย
เราทางขายของ
ว่าอะไรขายนะกินเอง
แต่ว่าแล้วแล้วไปเห็นแบบนี้ถ้ามันยามัน ถ้ามันกินมันกินที่หึงแล้ว
เฮ็ดชุงบัดนี้คำเจ้าเฮ็ดหังมันไงเฮ็ดเพิ่มอีกมันหลายเม อย่ามันอย่า
เนี่ยมันบ่อย่างญาติกันไข่
มันซ่อนกันอยู่แล้วฮะมือความมันเจงตากกระตากสองชามเม
อืม
เรามีสองโตได้เฮาซื้อมื้อนั้นเนาะบ่จ้อยแล้วว่าว่าไข่มีสองโตแล้ว
อืม กำลังไข่ครับว่า
ใครอ่ะ
สองตัว
ผู้ขายอันแล้ว
อาที่ก็
จักสิแม่นเมแดงเมแดงกับเมแดงตัวนึงครับบ่จัก
ตอนนั้นฮะอีกบอกกี่มื้อมันก็ไข่อีกกันไปกับไก่ผูอยู่
ไม่เห็นถั่วมาไหนไงเท่า ถั่วบริษัทถั่วมาไหน ผมถั่วให้ชาวบ้านขายลูกค้า
เออแล้ว
แต่พูดถึงไรแกเลยไป
อืม
พอนุดไปแล้ว ถั่วเบียร์ชาวบ้านต้องพูดถึงเขา
อ้าวเมียครับ ไปเปาะเวทีกับดูมันหาอะไรไม่ได้
ไปฮะ
อย่างนั้นว่ายิ้มเห็นพ่อหน้าผัวแล้วยิ้มตลอดมันเป็นอย่าง
นะ เอาบอกเสียงอิสระปั๊มเพื่อน
น้องลอยกินทอดผัว
chỗ mà em chỗ mà em được cái
เด้
เอา บอยลง
đời chỗ có bố được
ไปหามาก่อน
ไปใช้บัด
ไปแล้ว
ไปเบิ่งง่ายแล้ว
อืมสิเมื่อน้ำพ่อบ่บัด
ไปกับคุณแล้วให้เข้ามาก่อนเลยจึงไป พาเบาเหล่าก่อน
อืม
เธอบอลเราก่อน ไปหยอกไอเอ็มเฮ้ย
เอาอย่าให้ลงไหม
ให้น้องตกตารางผุนโอ้ยอีกนี่ อย่าเหยาะนะบนเพลง
มันเพลง คือบ่ตอบเนาะบ่ลาวอย่างเงี้ย มันมาแล้วมันน่าจะ
ตอนเราฮอดฮอดบ่ายสองนี่ก็แม่นอวยได้เฮาก็
อืม
ฮอดบ่ายสอง
มันมาแล้วแต่มันหักเข่าพ้น
เรียนเข้าไปเบิ่งคุณก่อน มันก็สร้างทางเขาเฮ็ดเรือนอยู่พุ่นเด้
เดี๋ยวจะเด้อ
อืม อืมไปไปไป
ไปหน้าไกลตาเด้อ
มาเดี๋ยวมันหักเข่าพ้น ครับ
อืม เดี๋ยว
ช่างตะปู ชีวิตของเฮามาเฮิงตะมอที่อยู่ ส่งนุ่งก็มีอะโอ้เห็ด
อืม ตัวem ha ok.
ดีดีกว่า ถึงที่นี่ที่นี่ มันขายาวบ่มี
อืม
ใส่ในอายเขาแน่ ใส่ประมาณ
น้องร้อยจิป้าเธอเอาไม่ตองมันก็ใหญ่พุ่นในเครื่องสูบยานะ บ่ว่าดอกจะพอดอกบ่ได้บ่เปลืองเงินดอกแบบนี้
ใครมียาเนี่ยเขาฝากไว้ให้
บ่แล้วว่าไม่ตองนี่แล้ว เอาเป็นใบ
ไปกระโดนบ่
อืม เป็นมือ
โหดดิ แขนเจี้ยกับอันนี้นี่ตัวใดคือคักกว่ากันไม่ตองกับเจี้ยเนี่ยครับ
โอ้ไปไม่ต้อง
ผมไม่ตอง
มันห้องไม่ต้อง
อืมมันมาจาดจาด
ทำไม่เป็นกับว่าห้องนี้ได้ ตัวนี้เมเดียวกันบอกไก่ตัวนี้เลย
เห็น เออ
หรือต่างไหม
แม่เดียวกัน
อืม
มันไปนำกันอยู่แล้ววะ
อืมไปน้ำกัน
ตัวผู้ตัวแม่ตัวเดียวได้ตัวนี้
ไปนำกัน
ตัวแม่เนาะตัวแม่
เอาสิจงเมียนตัวนี้นะ อันนาภูสามโตนี่เขาสิเบิ่งเบิ่ง เบิ่งตัวมันขัดในตาอยู่
คักปะ
มันถักแบบไรมันขึ้นบ่
บ่
มันต้องสีใหญ่บ่
อืม
มันโยงดิ
มันเป็นคือว่าจะเป็น
ลูกกระตีได้นี่น่ะ
อืม
ที่เคยพูดตัวนั้นฮะโอ้ยเห็ดคือคนขี้ขานนี่ยากไว้
จูเละ
อ๋อ
ตัวตัวใดตัวเจ้าตั้งหางนะ
อ่า
อ๋อมันบ่แม่นไก่ตีเนาะ
มันไก่กระเทยก็จักอันนั้นนะ
เห็นไหมมันมีอันมันมีไก่คือกันบ่เจ้าจังตัดหางมา
บ่ อย่ามันลงกันมันไปนอนมันไปนอนเพื่อนไทยของผู้
เอาอย่า
เมื่อไหร่เคยแดงเลย
แต่กำลังเสียหลามกูเด็ก
มาอินมา
อืม
มันแค่เอาไง เขาดอยหายแบบ
มีดนิ่งเขารอยให้เขารอยให้ทำไม นิ่งเขารอยตียา
นี่นั่นก็งามอยู่พุ่น
อืม
นั่นหนเนาะ
อืม ข่อยก็อยากได้
เบิ่งกะ
ตี
เบิ่งกะนั่น
เขารอยอพันโอนเงา
ไก่หนวดเด้ข่อยก็อยากได้อยู่
เมื่อไหร่ใจ
เป็นไงล่ะ
ได้ชิปแม่นี่เอาเลยข่อย
งบไม่ได้เจอทรึมเลย
เออห้าหกเมกอะ
เรื่องอยู่มันอยู่นอกเรือนจัง
อันห้าหกเมกก็พอใจนะ ปีหน้านี่ลายเลย
แม่ได้แล้วเลี้ยงหลายๆได้สิมาเก่านำนี่
เจ้าจ้าไก่
เออ
ฮะ เจ้าจ้าอ่ะ
ทำเป็นลาย
ห่วยเจ้าบอกครัวกินมันก็หลายอยู่แล้ว
เยอะตอนนี้ ยาเราไปรีวิวแล้ว
ฮะ
มีมีเรียกแล้ว
เวียกอีกแล้ว ไอ้เกิ่งโหดีเนี่ยมาบอกหน่อยนะเวียกหยังเนี่ยนี่นะ
คือเห็นทหาร
เห็นว่าทหารลง
พายปืนเนาะ ใช้จะขับรถคือบ่แม่นทหาร
เจ้าบุญมีจ่าเรื่องเอาแล้ว
คือ
ป้า
ปืนมา
เจ้านี่จ่าสิ
อันนอกมา
สิเพิ่ม
มันเป็นยังน่ะ
จ่าเสียชายใช่ไหม
น่าจะเดียว
อ้าว
เตะเจ๊เขาเจ๊นี่เพิ่มตีชิงตรง
เอาไม้มาก่อนน้องร้อย เกลือผู้เตะปากลูกเจ้าในหนึ่งเกลือฮะ
ไปสิไปเอา
ไป
ยาให้มันกิน
มันก็บ่กินนะน้ำยามันหึนเนาะ
อืม
ไปเอาเอาเกลือหั่นแตะๆใส่ปากมันแล้วก็เอาน้ำเปล่าฮะ เด็กน้อยมันเผ็ดเนาะไปกัดไปมาพริกวะมันก็เผ็ดเด้
เกิดเหตุลูกน้องหลอยกินหมักพริก
<laughs>
ไปให้มันกินหมักพริกมันก็แล้วเท่านั้นแหละ
เออมันอ่าใส่น้อยหนึงอย่าไปใส่ลายเลยเอาน้ำ น้ำใส่จอกมันด้วย
แล้วให้มันกินตามลูกพริกแค่นั้น
ถ้ายุมันบอกข่าวตามัน
จอกหนึ่งอ่ะ
พาลูกตกเชื้อจะหน่อย
เออ
เห็ดดีๆนี่กลัว
เข้ามาในพี่จังหน่อยลูกสิตก
อืม ลุดมือวัดชี <laughs> ขัดเสร็จแล้ว
อ่า
มันเพชรเด้ หน้ามันจะแดง
เอาพริกแห้งบ่
อืม
เจ้าต้องไปก็ช่วยดู เจ้าต้องไปกันคงคงกระตู
มันอยากกินนมกูจะเอานมให้มันกิน
เจ้าต้องไปกันเจ๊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 
เอาเอา
ไม่ยังนะ
ยังไงเกิด
เจ้าเห็นบ่
อย่า ออกไปยัง
ออกบ่
จะช่วยเร่งฮะ
ออกบ่
บอก
ไม่ยังนะ
เพิ่นว่านะบอก
เจ้าเห็นบ่
อืม
อีหยังเลย
เจ้าเห็นบ่อีก
ก็เห็นเส้นหยาด
อ่า
อันนี้มันเอาออกออกเลย
ออกได้
เอาแล้ว
ออกยัง
ออกบ่
ยัง
เออ
เอาให้มันอ้วกเอา
เอาก็เอา
มัน
โอ้เส้นยาเจ้านะน่ะยันเจ้าพันกินนี่มันปิวลงฮะ
เออ
เอานั่นก็ไปเอาน้ำไปเอาน้ำมาละ
ให้มันบ้วนปากมันไอ้เกิ้ง
ยาพุกเนี่ยมันมันอยากขึ้นเนี่ยเนาะมันคือหมกพริกนี่แน่เนาะบ่จ้อย
เออ ให้มันกินน้ำ เด็กน้อยใช่มันหามันบ่ฮอดบ่กินใช่
มันฮอบบ่กินย่างน้ำตัวนี้แล้ว
เคยเห็นเส้นยากันนะ
เห็น คอยคอยยัวมันคอยยัวมันเอามันออก โอ้ยบ่ให้เด้บ่ให้เด้นาง
ไปไปเอาลูกลงไปช่วยหน่อยอยู่น้ำน้ำมันนั่นปุ๊บลงด้วย
ช่วยนามันนี่
ช่วยหน่าช่วยยังให้มันให้มันชื่นไป
ให้ไปช่วยนายมันนี่
ช่วยหน่าช่วยยัง ช่วยหน่ามันมันจังชื่น
จักยาจักมันยัง
จักเหลว
เจ้าเห็นอะไรจะกินนี่
ค่อยเห็นก็ว่าเช่นนี่นี่นะมันเวลามันคืนมามันมันเห็นยังไง
เจ้า อ๋อมันสิติดเหงือกความกับมันอืดลงแล้วก็ไปจัก
เออมันติด แล้วมัน
ย่ามันอื่นลงเลยไปจ้ะ
หลงเลย
อืดลงเลยก็ไปจักตอนจะจกน่ะนี่
เพราะว่าสั้นมันบ่อยากแห้งดอกเนาะ
เออ
มาช่วยเด้อช่วยหน่ารถ
เสร็จ เพราะ เด็กน้อยเก็บกินไปสิเฮาบ่จักเด้อจักบ่จักเป็นบ่จัก ต้องเบิ่งดีๆเด้ เบิ่งตายอีหลีเด้ เจ็บนี่แหละ
ระวังนะคำนี้เด้อมันกำลังเก็บกินให้กินนี่
อืม คือลูกบอกลูกบีคือว่าฉันคือกัน ไปป้าไว้รู้แล้ว
เอายางกับมันกินยางอ่ะมันกินกิน
นั่นแหละยังคือกัน
ก็มาใกล้ใกล้กองดินแก่แบบนี้ระวังนี่
เออ
อย่า
มันว่ามันว่าขนมเนาะ
เออ
มันเก็บกินแล้วเลยเด็กน้อย
อืดลงบ่ได้ลงเด้
มันแข็งแบบนี้
ตายแท้เด้
โอ้
เกิดเหตุกับลูกนางลอยพี่น้อง
ลงได้เหรอมันยานั่นน่ะ
เออมันลงแล้ว
อืม
มันลงอ่ะอ่ะมันยังกระตึบกระตึบปากมันอยู่ได้
มันขากินน้ำมันสิ
มันมีมันมี มันมี เฮ้ย
ว่าถ้ามันหลงมันอันมันบ่หลงมันก็ห่างออกเลยแหล้ว
เฮ้ย
อืม
ลงเดี๋ยวบ่
ใหญ่
ลงเดี๋ยวบ่
ประจักษ์ครับ
ต้องค่อยเห็นในค่อยเห็นอยู่ยาวสักนี้แหละยาวฮะ
อืม
จะเห็นอยู่น้ำลีนมันบ่
เออ
เออ
อย่ามันกระตับกระตับตอนเจ้าจกนั่นแหละมันเอาลงไปนี่
เอออย่ามันกลืนเลยฮะ
อืม
อืม
บ่เบื่อดอกเบื่อกะ มันก็นอนแล้วเบื่อก็ได้เนาะ
อืมมันมาเบื่อแล้ว
ทางเมืองแล้ว
ทางเบิ่งเนาะเฮาก็บ่แน่ใจ
มันไม่ได้เห็นผลปุ๊บปั๊บแล้วเลยเห็นว่ามันเมากันเห็นนวด ยาเส้น อืม
อืม
บ่ายโมงแล้วเขามาออกเฮ็ดงานแล้ว
ไอ้เกิงหูจักครับเจ้าเคยหูจักบ่คนกินนี่นะ
โอ้
เอาเฮ็ดงานอยู่ไส
เป็นแก่ใหม่
อ๋อบ่ายโมงเนี่ยเขาออกบ่น้ำมัน
แม่น
โอ้
ทหารบ่ คนเฮ็ดงานเนี่ยในทหารมันไปเวียกต่างหากบ่นะ
เออ
พวกนี้แหละมันเป็นพวกเฮ็ดงานน้ำดงไม้
บ่
บ่แม่นบ่
อันนี้เขาไปแก้ใหม่อยู่นี่ ย่านเขาโทรมาแต่พุ่น
เด้อบุญมีขี้ไห้ กินหยังนี่ ฮะ กินหยัง
มันแล้วแล้วมันลงแล้ว
มันลงแล้ว
ลงแล้วมันลงแล้ว
เออ
กินนี่มันมีแนวคาคอมันบ่แม่นดอกหมอกพริกเนาะ
เออ โอ้ย
ก็มาแมน
บ่แม่นมันมีแนวคาคอแนวกินนี่
ของของของข่อยจกจกลึกบ่ลึก
ถ้าไม่เกินไม่เกินเห็นนะเขา
เขาก็เห็นเพราะว่าอ้าวมันย่างดำๆในปากมัน
จับ จกเลยมันอันนั้นลิบลงคอเลย เอาค่ะ
หาเจ้าหาคือบ่เห็น
มันหายเลยเดี๋ยว
เออ อย่าไปป้อยลูกแบบนี้
เอ้ ย
มีแบบนี้แล้วมันมากินกินนี่
กวดโดด
อืม
สาวเฮือน
คาคอเลยบ่นางหืม
มันมีนะ
มันคาคอบ่นาง หืม
เออนาง นางบุญเพ็งไปเด่นอยู่วังให้อีกนะ
เจอจังไกลแล้วกัน
ให้ลายแท้ๆได้ชาคอยเข้าไปฮะ
มา บัดมานอนนะพอมันหายตึกทั้งพอทั้งแม่ที่ห่วยเฮาไผเขา
เริ่มเหนื่อยเหนื่อยน้ำเตียงบ่เชื่อไปเคาะเคาะมันรถใต้เหนื่อยแล้วได้
มัน มันกินแจ็คมันกินยังไงมันชื่อคุณดอก
เดี๋ยวหมู่นั่นนะไปนั่งอยู่หั่นกินนี่
ฮะ
น้องเราอย่าลูกตาย
บ่ค่ะมันอันนั้นก็มันบ่กลืนดอกเขามันอยู่ในปลายลิ้นนี่แน่
อืม
เขาจะมันกลืนเลยนะ
ยามคืนตอนมันตอนเจ้าจกหั่นแหละมันลงเลย
เออ
แบบว่ามือเขาอันนั้นแน่มันก็
บัดนี้น่ะ เออ
ทุยไปเลยนะ คิดว่าอย่างฉันสิ
คือมันห่างออกมาก็คือบ่ได้เห็นอีหยัง
เนาะ
อืมมันมีอีหยังมันห่างออกมากิน
เอา น้องหน่อยงง <laughs> เห็นอะไรผ่านเลย
แล้วขึ้นมาปล่อยบางเทิงมันคานดินปกติก็ก็แก๊กคือเก่ากะ
หา
มันก็เช้า
อืม
เออ
ไปอุ้มมัน
ขึ้นมา ซะ
ปล่อยมาปล่อยเบิ่งมันคานปกติคือเก่าบ่
นี่มาให้มันคานเจ้าชิอุ้มมันเสียง มันอย่าให้แล้ว
เออมันยาให้แหละ
เจ้าบ่ปล่อยเจ้าบ่จักอาการมันเลย ว่าลูกเป็นยังไง
<laughs>
งู <laughs> หงอยเอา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 
เพราะยามันเฮียลงแล้วมันบางเถื่อ มันบางเถื่อมันอยู่เทปอันนี้ก็ค่อยซื้อจับ
เออมันอยู่ข้างๆ
อืมแล้วค่อยจบเบิ่งบ่เห็น
มันมันลงแล้วมันเงียบไปนี่
อืม
ถ้ามันลงมัน
แบ่งให้ มันใช่อมอีกฮะ
เบิ่งเอาเอาให้ลูกเด็ก